ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้คุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองค่ะเดี๋ยวคุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะ ค่ะเป็นผ้าไหมมือสองนะคะวันนี้คุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะผ้าไหมมือสองเป็นรุ่นคัดเกรดราคา800 บาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะเจ้าเก่านะคะ800 บาทค่ะรุ่นคัดเกรดนะคะ ถ้ารุ่นคัดเกรดนี้จะเต็ม2 เมตรค่ะ และก็ไม่มีตำหนิขาดรูนะคะแต่ถ้าเป็นรอยขูดเขียนนิดหน่อยคุณแม่ขออภัยค่ะน้องขออภัยนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะแต่ว่าคุณแม่ก็ ถ้าตรวจไปแล้วมันไม่เห็นในสายตาก็คุณแม่ขออภัยด้วยค่ะก็ว่า ทำดีแล้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทค่ะเป็นผ้าไหมมือสองนะคะเป็นรุ่นคัดเกรดค่ะ ค่ะราคา800 บาทค่ะ ค่ะมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ไม่ได้ไปต่อรองจากพ่อค้าคนกลางนะคะเป็นคุณแม่เดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะ หายากมากค่ะเหนื่อยเหนื่อยมากคุณแม่เหนื่อยแล้วค่ะ มันไกลค่ะหาไกลแล้วมันไม่คุ้มค่าน้ำมันรถค่ะวิ่งไกลค่ะ ค่ะวิ่งไปบางวันก็ได้2-3 ผืนค่ะมันก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันรถค่ะ เพราะว่ามันไม่มีของไม่ใช่หาแต่คุณแม่นะคะหาผ้ามือสองนะคะหากันทั่วประเทศไทยค่ะ มีกลุ่มมาจากแถวจังหวัดอุดรและก็แถวโคราชลงมาหาแถวหมู่บ้านของคุณแม่ค่ะ มาหาแถวสุรินทร์นะคะ ค่ะมากันเยอะมากเลยค่ะมาหาผ้ามือสองเลยค่ะ ค่ะเขาจะมากันเป็นทีมเป็นคันรถค่ะ แล้วก็เหมือนคุณแม่นี่แหละนุ่งผืนเดียวนี่ก็ เป็น10 ปีก็ยังไม่ชำรุดค่ะเพราะว่าเรานุ่งออกแต่เวลางานจำเป็นค่ะแต่ว่า เราจะไม่นุ่งสุรุ่ยสุร่ายค่ะมันก็ใช้ได้นานค่ะแต่ละคนแต่ละผืนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะ เป็นผ้าคัดเกรดค่ะเป็นเต็ม ถ้าผ้าคัดเกรดนี่จะเต็ม2 เมตรนะคะ ค่ะนิ่มมากค่ะผ้ามือสองนี่ค่ะนิ่มค่ะ ค่ะนิ่มนะคะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะนิ่มค่ะผ้ามือสองนี่มันจะนิ่มค่ะ เพราะว่าผ้ามือสองนี่คุณแม่จะอธิบายให้ฟังนะคะ เป็นผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะผ้ามือสองค่ะเป็นที่นุ่งบ้านเฮาเอิ่นว่าภาษาอีสานบ้านเฮาว่าผ้านุ่งแล้วค่ะ ผ้านุ่งแล้วไปหาขอซื้อเพิ่นตามหมู่บ้านค่ะไปย่างหาซื้อค่ะคุณแม่ก็แดดแดดฮ้อนๆจังซี่คุณแม่ก็ย่างต๊อกต๊อกหาซื้อค่ะตามหมู่บ้านนะคะ
แม่อะไรข้างนอกติ
ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะผ้าคัดเกรดไม่มีตำหนินะคะ นิ่มมากค่ะ เป็นไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ ค่ะไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ เป็นของเก่าของโบราณค่ะ ราคา800 บาทค่ะ ค่ะมีตำหนินิดๆหน่อยๆคุณแม่ขออภัยนะคะ ถ้ามองไม่เห็นมันหลบสายตาคุณแม่นะคะ ค่ะรหัส15ค่ะ นิ่มมากค่ะ ผ้าไหมมือสองนิ่มนะคะ บางท่านก็เอาไปนุ่ง บางท่านก็เอาไปตัดกางเกงตัดเสื้อค่ะ ตัดชุดแสกนะคะ ค่ะ เพราะว่าผ้ามือสองนี่จะแปรรูปได้หลายอย่างค่ะ ค่ะ800 บาทนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ลายเก่าลายโบราณนะคะ คนเก่าคนโบราณรุ่นคุณแม่คุณยายคุณย่าของเราจะทำไว้นะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนมากก็คุณแม่หาซื้อผ้าพวกนี้แหละค่ะ ตามหมู่บ้านค่ะ ค่ะ ราคา800 บาทค่ะ เป็นเต็ม2 เม็ดนะคะ ค่ะ มีรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆขออภัยนะคะ เพราะว่ามันเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ เต็ม2 เม็ดนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ800 บาทค่ะ ค่ะ ถ้าราคา800 บาทส่วนมากมันเป็นผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะ คุณแม่คัดเกรดนะคะ ซื้อมาราคาสูงก็เราจะคัดเกรดมาค่ะ แล้วก็มาผ่านการซักรีดค่ะ แล้วก็ลูกหลานช่วยกันรีดค่ะ ทำงานเป็นทีม ทำงานเป็นทั้งหมู่บ้านนะคะ ทั้งบ้านค่ะ ช่วยกันค่ะ เพราะว่ามันจะทำยากค่ะ มาซักค่ะ ซักก็ไม่ได้ซักเครื่องค่ะ ต้องซักมือค่ะ ได้มาก็มานั่งซักมือค่ะ ค่ะ มาถนอมมือนะคะ ค่ะ แล้วก็รีดอีกค่ะ รีดก็ลูกหลานนี่แหละ จ้างลูกจ้างหลานนี่แหละรีดค่ะ ไม่ใช่ว่าแม่รีดเองนะคะ แม่ไม่มีเวลาค่ะ จ้างลูกหลานรีดให้ค่ะ800 บาทค่ะ ค่ะ รหัส8ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้ามือสองเจ้าเก่าต้นตำรับมือสองนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ นิ่มค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ มือสอง ถึงจะเป็นผ้าไหมก็สวยทนสวยนานสวยตลอดกาลคือผ้าไหมค่ะ นี่ก็เป็นลายโฮนนะคะ ลายเก่าลายโบราณของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ราคา800 บาทค่ะ นิ่มมากค่ะ ผ้ากำลังใส่ดีนะ ผ้ามือสองนะคะ กำลังใส่ดีมากค่ะ ค่ะ เต็ม2 เม็ดนะคะ ราคาคัดเกรด800 บาท เต็ม2 เม็ดค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะ คุณแม่ให้ความสะดวกทางไลน์ส่งภาพผ้าให้ดูทางไลน์ว่า ลายที่ท่านทักมานี้ มันถูกกันกับที่คุณแม่จัดให้ไหมค่ะ เราต้องดูลายใส่กันนะคะ ลายผ้าไหมนะคะ ค่ะ ลายมัดหมี่ลายน้ำลายนี้ค่ะ ที่เราทักมานะคะ ค่ะ ราคา800 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายโฮนตัวนี้ก็โฮนนั่นค่ะผืนนั้นก็โฮนโฮนประยุกต์นะคะ800 บาทค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนผืนใหญ่ด้วยค่ะเต็ม2 เมตรนะคะ ค่ะถ้าคัดเกรดนี่จะเต็ม2 เมตรราคา800 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ800 บาทค่ะ เป็นผ้ามือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะมันนิ่มค่ะ ค่ะท่านไหนที่เราไม่พร้อมที่จะซื้อผ้ามือสองนะคะ คุณแม่มีผ้าใหม่นะคะเป็นผ้าใหม่ผ้าหลุดจำนำหลุดจำนำนี่ไม่ใช่ผ้ามือสองนะคะเป็นผ้าใหม่คัดเกรดด้วยค่ะถึงเขาเท่า ไอ้ทางร้านเขาถึงรับจำนะคะไม่ใช่รับจำผ้ามือสองนะคะ ค่ะมือสองนี่เข้าโรงจำนำไม่ได้ค่ะ เขาไม่รับนะคะ ค่ะ800 บาทค่ะ ค่ะท่านไหนที่ยังไม่พร้อมรับผ้ามือสองก็รอเป็นผ้าใหม่นะคะเพราะว่า บางท่านก็รับไปแล้วก็มีปัญหานะคะคุณแม่ก็ เวียนหัวเหมือนกันค่ะ ค่ะเวียนหัวและหายากด้วยแล้วก็มาลูกค้าตีกลับค่ะ ก็เวียนหัวนะคะเหนื่อยใจเหมือนกันค่ะเวลามันหายากค่ะ หายากมากค่ะ ค่ะก็มาเจอลูกค้าตีกลับก็เหนื่อยใจเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่คุณแม่ไม่เหนื่อยนะคะ คุณแม่ก็เหนื่อยใจค่ะเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าคุณแม่หายากค่ะ ที่จะได้มาเป็นผืนบางท่านก็ มีนิดๆหน่อยๆก็ไม่อภัยค่ะก็จะเต็มร้อยค่ะ ขอกำลังคะแนนเต็มร้อยเลยค่ะถึงจะเอาค่ะ ราคา500-600-700แบบนี้ก็ เกรดเต็มร้อยค่ะแล้วก็ตีของกลับคุณแม่ก็เหนื่อยใจนะคะไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยใจเหนื่อยใจที่หายากค่ะ แดดก็แดดร้อนก็ร้อนสู้หาค่ะ หาสู้หาแล้วก็ส่งให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็ตีกลับค่ะ ค่ะมันแดดร้อนนี่แหละค่ะแล้วก็น้ำมันรถก็แพงด้วยค่ะ วิ่งหากันไม่รู้เป็นร้อยๆหมู่บ้านค่ะพูดตรงๆนะ เป็นร้อยๆหมู่บ้านไม่ใช่แค่หมู่บ้านเดียวนะหาผ้ามือสองนะ เข้าไปหมู่บ้านนี้ราคาเป็น400-500หลังยังไม่ได้พอผืนเลยค่ะ หาผ้ามือสองนี่คุณแม่ก็ไม่รู้ว่าจะสู้จะทนแดดไปขนาดไหนค่ะ ค่ะบางท่านก็ไม่เข้าใจผ้ามือสองค่ะ ไม่เข้าใจแล้วก็มีนิดนิดนิดแล้วก็ตีกลับขอตีกลับค่ะแบบนี้ค่ะแล้วก็เหนื่อยใจค่ะคุณแม่เหนื่อยใจนะคะ ค่ะคุณแม่ก็ท้อแท้เหมือนกันค่ะ ค่ะเพราะว่าคำว่าผ้ามือสองเราต้องยอมรับค่ะถ้าเล่นผ้ามือสองค่ะ ค่ะราคา800 บาทค่ะรหัส16นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ ค่ะ800 บาทนะคะค่ะ800 บาทค่ะ ค่ะ800 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มันมี900อยู่4ผืนนะคะเพราะว่าคุณแม่ซื้อมาแพงกว่าค่ะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะผืนนี้900 บาทนะคะออกโทนสีม่วงค่ะเต็ม2 เม็ดนะคะ เพราะว่ามันจะซื้อแพงกว่ากันมาอยู่101นะคะคุณแม่ถึงได้ขาย900ค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะลายเก่าลายโบราณนะคะคนแก่คนเก่าคนโบราณทำนะคะ ค่ะส่วนมากจะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะเพราะว่าผ้ามือสองนะคะ คนเก่าคนโบราณท่านทำไว้ให้ลูกให้หลานค่ะแบ่งลูกแบ่งหลานใช้นะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะผืนนี้900 บาทนะคะ ค่ะ900 บาทค่ะมันเป็นไหมบ้านพุ่งยืนของท่านด้วยค่ะ สวยค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะใช้เป็นร้อยปีก็ยังไม่ชำรุดนะคะ ค่ะทอแบบโบราณค่ะมันจะมีน้ำหนักค่ะมีน้ำหนักแล้วก็ ค่ะเป็นนิ่มค่ะนิ่มแบบมีน้ำหนักนะคะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะนี่ก็900 บาทนะคะ ค่ะ900 บาทค่ะรหัส3ต้นนั้นก็รหัส3คุณแม่ ถ้าคุณแม่มาก็ให้ส่งภาพมาดูด้วยนะคะ ค่ะเพราะว่าไม่ได้เลือกคัดเบอร์ไว้ค่ะหมายเลขไว้ค่ะคุณแม่ก็หยิบมาติด ที่หยิบมาติดก็คือเพราะว่าให้ลูกค้าจำค่ะจำลาย ค่ะเวลาส่งภาพมาก็บอกว่าหมายเลขนั้นเลขนี้เราจะได้ดูตามหมายเลขนะคะ ค่ะผ้าคัดเกรดค่ะผืนนี้900 บาทนะคะลายเก่าลายโบราณค่ะเป็นโทนสีม่วงค่ะ ค่ะสวยมากค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะไม่มีตำหนินะคะ ราคาพวกนี้ถ้า800-900นี่จะไม่มีตำหนิค่ะ เพราะว่าบางท่านก็ใส่แค่ 2-3 ครั้งค่ะ ใส่ 2-3 ครั้งท่านก็เอาออกมาขายค่ะท่านจำเป็นท่านถึงขายผ้าไหมนะคะ ถ้าเป็นรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆคุณแม่ขออภัยค่ะกราบขออภัยด้วยค่ะ ค่ะเพราะว่า มันเป็นผ้าที่เรานุ่งเนาะค่ะเรานุ่งทำงานค่ะเรานุ่งแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็900 บาทค่ะเป็นรหัส27ค่ะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ ค่ะเป็นลายนกยุงค่ะสวยมากค่ะเป็นลายนกยุงนะคะ ค่ะ900 บาทค่ะเป็นลายนกยุงค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆคุณแม่ขออภัยนะคะผ้าตัวไหนไม่มีก็ ค่ะก็คือว่าคุณแม่คัดมาแล้วค่ะเป็นผ้าคัดเกรดแล้วค่ะแต่ว่า เราเผื่อไว้ค่ะเผื่อว่ามีขูดเขียนนิดๆหน่อยๆค่ะถ้าพวกคัดเกรดราคา800-900นี่จะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะเป็นผ้าคัดเกรดเราก็ซื้อมาแพงด้วยค่ะ ค่ะราคา900 บาทค่ะผืนนี้ค่ะ นิ่มมากค่ะผ้าไหมมือสองนี่จะนิ่มค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะนี่ก็900 บาทนะคะ ค่ะเป็นลายสมัยใหม่อยู่ค่ะเชิงล่างเชิงบนบายสีค่ะเป็นลาย ขอศิลามณีค่ะ900 บาทนะคะ ค่ะใส่แค่ 3-4 ครั้งผืนนี้ค่ะท่านบอกก็น่าจะใช่ค่ะเนื้อผ้ายังเกรดดีอยู่เลยค่ะ ค่ะ 3-4 ครั้งก็ได้เอามาขายมันจำเป็นนะการเงินนี้มันจำเป็นมากค่ะต่อชีวิตคนเราแต่ละวันนี้ค่ะมันจะต้องเงินมาก่อนนะคะ ค่ะเรื่องทรัพย์สินก็ เดี๋ยวทำมาใหม่ค่ะ ค่ะราคา900 บาทค่ะหมายเลขรหัส2ค่ะเป็นมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ
พี่หมอ
ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ
ตรงนี้เดี๋ยว
ค่ะเป็นลายขอศิลามณีนะคะหมายเลข2นะคะรหัส2ค่ะ
ทำเผื่อไว้เลย
ค่ะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ